สวัสดีครับ วันนี้ผมมีโรตารี่นะครับจากค่ายสลันซ่านะครับเป็นของมือสองนะครับตัวนี้นะครับลูกค้าเพิ่งใช้งานแค่นาเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วก็ลูกค้าก็ขายรถออกนะครับ อ่ะดูนะครับใบเต็มๆนะครับ สภาพไม่ต้องพูดถึงครับเหมือนของใหม่มือหนึ่งเลยนะครับ อ่ะเอาราคาที่42,000 บาทครับตัวนี้ 42,000 บาทนะครับได้สภาพเหมือนใหม่เลยนะครับ ตัวนี้นะเป็นโรตารี่จากค่ายสลันซ่าครับ ใครสนใจติดต่อสอบถามมาได้ครับ 0918611191 นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรที่ 0633130447 นะครับ รุ่นนี้ใส่ตั้งแต่รถขนาด 30 แรงม้านะครับ ไปจนถึง 42 แรงม้านะครับ ใส่ได้คูโบต้ายันมาอิเซกิใส่ได้เลยนะครับนี่ใบหนาๆใบเต็มๆครับ ใบหนาๆใบเต็มๆนะครับ ใครสนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี ราคานี้นะครับจัดส่งให้ฟรีนะครับ ระยะ 100 กิโลเมตรนะครับ